เอ็ม เทค ชัดชัวร์ โพลิแซดของแท้ ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยคือเชื่อมโยงกันหมดเลย
ครับผม
คือแรกเริ่มเราสร้างศิลปิน เราสร้างบทเพลงของเราเองเป็นท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะจนวันนี้เนี่ยมีช่องทางในการประชาสัมพันธ์มีช่องทางที่ชัดเจนที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเขาได้ก็คือช่องลำดับที่
ครับ ครับ ครับ
เจ็ดสิบแปด ท็อปไลน์ทีวีนะคะวันนี้เนี่ยทุกคนรู้จัก คือทั้งหมอลำทั้งศิลปิน ทั้งเพลงเยอะแยะมากมาย
ครับ
นี่ต้องมาถามถึงคู่แข่งบ้างค่ะ นี่เข้าใจว่าคือท็อปไลน์ทีวีเป็นช่องที่ท็อปไลน์ซึ่งเป็นค่ายเพลง
ครับ
นะคะผลิตช่องเองในขณะที่บางบริษัทเหมือนกันเขาก็มีค่ายเพลงของเขาชัดเจนใหญ่ด้วย
ครับ ครับ
เขาก็มีช่องทีวีดาวเทียมของเขาแบบนี้ล่ะคะ เราจะมองยังไงสำหรับธุรกิจนี้
ก็การแข่งขันมันย่อมมีฮะ
อืม
เพียงแต่ว่าผมมองว่าใครเกิดก่อน เราเกิดก่อนเราทำก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเราก็พยายามสร้างสีสัน
อืม
กับช่อง
ค่ะ อะฮะ
โดยการเอาคอนเสิร์ตเพราะว่าการแสดงสดเนี่ยมันมีสีสันมากกว่าการที่จะเอามิวสิกวิดีโอมานั่งดู
ค่ะ
เราพยายามที่จะสื่อสารออกไปทางด้านเป็นรูปของคอนเสิร์ต ถ้าเราถ่ายได้เราก็จะถ่ายมาให้คนดูทางบ้าน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ production ที่ออกมา
อืม
production ต้องออกมาดีถ้าดูภาพสวย
ค่ะ
แสงสีสวยคนก็อยากดู
ใช่
แต่ถ้าภาพไม่สวยถึงศิลปินจะดียังไงก็แล้วแต่แต่ภาพดูแล้วไม่สวย
เออ อืม
เขาก็ไม่อยากดูคุณบิดไปคุณเดี๋ยวก็บิดหนี
ใช่ ค่ะ
งั้นการแข่งขันมันมีหลายรูปแบบนะฮะคุณจะต้องทำดีทุกอย่างไม่ว่าทางหน้าจอหรือหลังจอหลังจอก็คือศิลปิน
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
กับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องส่วนหน้าจอเราก็ต้องทำให้ดีเพื่อจะดึงความสนใจของเขา
ค่ะ อืม
ให้เข้ามาสู่หน้าจอเรา
ค่ะงั้นแปลว่าในมุมของการเป็นคู่แข่งสำหรับธุรกิจทีวีดาวเทียมก็คือไม่ได้กลัวใครไม่ไม่ได้อย่างคือเราก็มั่นใจในตัวเองเพราะหนึ่งเรามีประสบการณ์คือเราเป็นบริษัทที่อยู่มานานยี่สิบ
ครับ ครับถูกต้อง
กว่าปีแล้วในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้คนรู้จักในขณะเดียวกันเราก็หาสิ่งใหม่ๆที่แตกต่างเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือมีน้อยหรือแทบจะไม่มีเลยที่จะรวบรวมเอาทั้งหมอลำในเกือบแบบทุก
ครับ ครับ ครับ
คณะอะไรเงี้ยมารวมกันอยู่ตรงนี้
นะ
อันนี้คือจุดเด่นของเราและเรามั่นใจว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งบริษัทหรือว่าหนึ่งช่องที่เติบเติบโตในลายของธุรกิจช่องเดียวกับลูกทุ่งหมอลำแน่นอนแบบนั้น
ต้องครับ ครับ ครับ ต้องครับ
ทีนี้เรื่องของ target หรือกลุ่มเป้าหมายค่ะ นอกจากคนอีสานที่จะดูโอเคเราก็เข้าใจว่าเยอะอะค่ะ เราจะอนาคตเราจะมีแบบเพิ่มเติมหรือว่าขยายกลุ่มออกไปยังไงบ้างอะคะ
มันก็คงจะลำบากหรือช้าหน่อยเพราะว่าหมอลำก็คือภาษาพื้นบ้าน
อืม ค่ะ
นะฉะนั้น คนที่จะดูได้ก็คนเข้าใจ ผมยังเข้าใจไม่หมดเลยถ้าไปนั่งดูใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
เป็นลำเรื่องอะไรผมก็ยังฟังไม่ค่อยออกอะไรออกฉะนั้นผมว่า
อืม ค่ะ
target กลุ่มเป้าหมายมันชัดเจนของใครของมัน ถ้าลูกทุ่งนั่นอีกอย่างนึงเป็นภาษากลาง
อ๋อ ค่ะอือ ๆ ๆ
ซึ่งมันฟังกันได้ทั่ว แต่ถ้าเป็นหมอลำเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
มันชัดเจนว่าต้องพวกเขา
เท่านั้น
เท่านั้นที่จะเข้าใจและลึกซึ้งกับมันใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราเราดูเราอาจจะสนุกมีสีสัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ความความแต่ว่าเสียงดนตรีนี่มันมันมันไม่ได้บอกว่าโอเคเข้าใจไหมคุณเข้าใจในเรื่องของดนตรี แต่คุณจะไม่อาจจะไม่เข้าใจเรื่องของไอตัวภาษา
ค่ะท่วงทำนอง ภาษาเอ่อ
แต่ดนตรีจังหวะลีลา
ตัว wording ภาษา อืม มันสามารถเข้าได้หมด
มันเป็นไปหน้ามันเป็นภาษากลาง
อืม
ซึ่งถ้าคุณสนุกกับลีกับกับไอไอจังหวะดนตรีได้
ค่ะ
คุณก็เข้าถึงไปจุดหนึ่งแล้ว ถึงจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าคุณเข้าใจทั้งสองอย่าง คือเข้าใจทั้งภาษา เข้าใจในดนตรี
ค่ะ
จังหวะลีลา ไอ้นั่นคุณโอเคแน่นอนคุณจะสนุกมากขึ้นแต่ถามว่าฟังไหม
อ๋อ ค่ะ
ผมก็ฟัง แต่เข้าใจไหมบางทีไม่เข้าใจ
ค่ะ
สนุกไหมบางทีจังหวะมันก็โอเค
แต่ก็สนุก
ฉะนั้น
อืม
กลุ่มเป้าหมายเรามันชัดเจน ไอ้จะไปขยายกลุ่มให้คนทางใต้มาฟังเรานี่
อือๆ ๆ <chuckles>
มันคุกอย่าไปอย่าไปหวังเลยครับมันไม่ใช่
อ๋อ
แต่ว่านานทีปีครั้งเขาอาจจะรู้จักเรา เพราะว่าเพลงเราดัง
เออๆอา
เพลงเราเกิดเขาก็รู้จักพอได้ยินปั๊บเขาก็รู้ว่าเฮ้ย
เออ ๆ ๆ
นี่คือเพลงของอีสานเหมือนกับเราเราเราภาษาใต้
ค่ะ อะฮะ
ร้องเพลงภาษาใต้เราก็บอกเออนี่เพลงภาษาใต้
อะฮะ
เราเข้าใจบางคำแต่บางคำก็อาจจะไม่เข้าใจ
อืม
แต่ใต้ยังเข้าใจง่ายกว่าใช่ไหมทาง
เออ
ทางอีสานหรือหมอลำเพราะว่าหมอลำมันจะเข้าใจยากเวลาเขาเล่นก็ก็ก็โอเคผมว่าแต่กลุ่มเป้าหมายมันมันชัดเจนอยู่แล้ว
อีสานอะฮะ ใช่ค่ะ อ
เราอยู่กับกลุ่มเป้าหมายรักษาฐานของเราให้แข็งแรง
ืม ค่ะ ๆอืม
รักษาคนดูของเราที่เขาเข้าใจเรา
ค่ะ
และเราต้องพยายามเข้าใจเขา
ค่ะ
นั่นแหละคือคือความสำเร็จ
ว้าว งั้นแปลว่าช่องทีวีดาวเทียมตอนนี้เนี่ย คือเป็น segment น่ะแหละถูกต้องแล้วก็คือชัดเจน
ครับถูกต้อง segmentation
คือกลุ่มเป้าหมายของคุณชัดเจนอยู่ตรงนั้น คุณทำรายการเพื่อเสิร์ฟสำหรับกลุ่มนี้
ครับ ครับ
แค่นั้นเพียงพอ แต่ถามว่าดนตรีเนี่ยมันมีขีดจำกัดไหม
เพียงพอ
มันไม่มี
ไม่มี
ทุกคนถ้าสามารถรับฟังได้ก็คือจะสามารถเข้าใจภาษาของดนตรีได้หมดอยู่แล้ว
ครับ อ่าถูกต้องฮะ
ว้าว โอ้โฮวิสัยทัศน์เยี่ยมมาก
เอาภาษาดนตรีเป็นภาษากลาง
ใช
ใช่ไหมภาษาใน
่
wording ในในไอเนื้อเนี่ยเป็นภาษารอง
ค่ะ
นะคุณไม่ไม่จำเป็นต้องเข้าใจในเนื้อ
ค่ะ
แต่คุณเข้าใจภาษาดนตรีเป็นภาษากลาง คุณก็เข้าถึงมันได้
ใช่ คุณก็สนุกและมีความสุขกับการ
ครับ
รับฟังบทเพลงที่เป็นลูกทุ่งหมอลำแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้คอนเทนต์เยอะขนาดนี้ค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจัดสัดส่วนแบ่งช่วงเวลายังไง เอ่อ หมอลำคณะนี้จะตรงกลุ่มเป้าหมายไหน หรือบทเพลงศิลปินนี้ควรออกอากาศช่วงเวลาไหนยังไงคะ
ไม่เราก็จัดจัดเป็น segment ไปมีวนกันวันหนึ่งออกสองครั้งสามครั้งใช่ไหม
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็วนอยู่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นคอนเสิร์ตบ้าง
ค่ะ
มิวสิกวิดีโอบ้าง
ค่ะ
ฮะก็ มันเป็นช่วงเวลาของมันเราก็เราก็มีเรตติ้งเราก็จะคอยดูว่า
อือฮึ
คนดูชอบอะไรช่วงไหนเราก็จัดตาม
อา ค่ะ
ช่วงที่คนดูชอบพอเรตติ้งตรงไหนที่มันตกไม่ใช่เราก็
ค่ะ
ไม่ทำอะไรกับมันใช่ไหมแต่ตรงไหนที่มันดีเราก็จะเอาของดีๆ
อืม ใส่เข้าไปให้คนได้ดู
ใส่เข้าไป ครับ
อ๋อ คือจะเหมือนเป็นการเช็กเรตติงแล้วก็เช็กคนดูตลอดเวลาว่าคนดูต้องการแบบไหนแล้วมีบ้างไหมที่แบบว่ารับฟัง
ครับ ครับ ครับ
feedback จากคนดู ไม่ว่าจะเป็น Phone in ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม
มีฮะมีเราก็มีให้ทายเพลงมามั่งอะไรมั่งจัดอันดับเพลงมั่งใช่ไหมแต่คนดูจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
<coughs> เท่าที่เราทำมาคนอยากจะดูคอนเสิร์ต
เหรอ
<coughs> เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตมากกว่าเพราะคอนเสิร์ตมันสีสันมันลีลา
อืม
ศิลปิน การเดินการย่างก้าวการออกลีลามันไม่เหมือนกันไปเล่นที่นครปฐมก็จะอีกบีบแบบหนึ่งไปเล่นที่ขอนแก่นเขาก็จะอีกแบบหนึ่งเขาไม่ได้เดินแบบเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื
ใช่ไหมบนเวทีเขาไม่ได้ยืนท่าเดียวกันตลอด
ม ค่ะ <chuckles> ซึ่งตรงนั้นแหละเป็นเสน่ห์ เป็นสีสันอืม
อ่าเป็นเสน่ห์และวิธีการพูดการสื่อสารกับคนดู
ค่ะ
ที่มาดูก็อีกแบบนึง
ใช่บางทีเขาเล่นมุกก็ไม่ใช่มุกซ้ำ
อ่าก็นี่แต่มุกแต่ละที่ไม่เหมือนกันนี่คือสีสันของการที่คอนเสิร์ตและคนก็อยากดูตรงนั้นมากกว่าเพราะมิวสิกวิดีโอที่คุณดูสิบครั้งคุณก็ดูเหมือนกันแล้วคุณจะเดาทางออก
ๆนะ ใช่ ก็เบื่อแล้วนะเออ ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคุณจะเห็นว่ามันเหมือนกันแต่ว่าพอเป็นคอนเสิร์ตนี่มันจะไม่เหมือนกัน
เออ อะไร ค่ะ อื
แต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันเลย
ม ว้าว เนี่ยแหละคือเสน่ห์ที่คุณจะต้องติดตามสำหรับช่องนี้นะคะแต่แน่นอนแหละว่าจะมีทั้งศิลปิน
ครับ
มี เอ็ม วีนะคะ
ครับ
มีนักร้อง มีรายการที่แบบว่าจะมี Top Chart โน่นนี่นั่น
อ่า ครับ
ค่ะ
ส่วนมากเราจะทำเราจะเน้นเพลงเพราะเรามองแล้วว่าเราทำรายการเนี่ยเราเห็นแล้วว่าคนดูต้องการฟังเพลง
ค่ะ
คนดูไม่ต้องการให้เราพูดมาก <laughs> หรือคุยมาก
<laughs> เอ๊ะตอนนี้เราพูดมากอยู่หรือเปล่าคุณผู้ชม <chuckles>
นะเราสำรวจแล้วเราเราถึงได้รู้ว่าเขาต้องการฟังเพลงจาก
ค่ะ
ของเราฉะนั้นพูดน้อยๆใส่เพลงเยอะๆหรือใส่เพลงตามใจเขาที่เขาอยากดู
อืม นั่นแหละ โอ
นั่นคือ้คือคือทริคเนี่ย
นี่ไง ขออนุญาตเล่าเบื้องหลังนิดหนึ่งค่ะ ทำไมคุณแก้วถึงเป็นคนที่รู้จักรู้ใจสำหรับคุณผู้ชมมากขนาดนี้คะ
ก็อาจจะมีประสบการณ์จากการทำรายการโลกดนตรีมา
โอ้โฮ
อ่าเพราะว่าจากรายการโลกดนตรีเนี่ยเราทำเราเราจะเอาวงที่เขาอยากดู
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่ยัดเยียดวงที่เราอยากดูเรานี่หมายถึงผม
<giggles> ค่ะๆคนดูค่ะ
แต่ว่าเขาคือคนดู ต้องการดูอะไรหรือมีกระแส
อือฮึ
กระแสอะไรมาเราต้องให้เขารู้ให้เขาเห็น
อื ม
อย่าไปฝืนกระแส
ค่ะ
นั่นคือวิธีหนึ่งนะที่จะทำให้รายการอยู่ได้
นี่ไง จากประสบการณ์นะคะ โลกดนตรีคุณผู้ชมรู้จักแน่นอนนะคะ คอนเสิร์ตโลกดนตรีเนี่ย โอ้โฮ ต้องติดตามเฝ้าหน้าจอกันเลยทีเดียวแหละ จนวันนี้มานั่งแท่นผู้บริหารของช่อง ท๊อปไลน์ ทีวี คุณผู้ชมก็จะได้รับฟังบทเพลงเยอะแยะมากมายที่ถูกใจคุณผู้ชมด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ อยากให้คุณแก้วฝากช่อง ท๊อปไลน์ ทีวี กับคุณผู้ชมค่ะ
ครับก็ฝาก Topline ที วี แค่กับพี่น้องชาวอีสานนะที่ ให้กำลังใจตั้งแต่เราตั้งช่องขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนภาคอื่นๆฟังได้ดูได้ครับถ้าชอบนะครับถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ทราบว่าของเรามันเป็นหมอลำลูกทุ่ง
ค่ะ
ลูกทุ่งหมอลำอะไรพวกนี้
อืม
มันก็ต้องกลุ่มเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
แต่โอเคเพลงมันฟังได้ครับถ้ามีอารมณ์ร่วมกับมันก็ขอบคุณครับขอบ
ลองเปิดใจรับฟังนะคะสำหรับช่องนี้ Top Line ที วี ลำดับที่ เจ็ดสิบแปด ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณแก้วมากเลยขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
Satanswer หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครั้งหน้านิกจะพาคุณผู้ชมไปเปิดบ้านทำความรู้จักช่องทีวีดาวเทียมช่องไหน ต้องติดตามห้ามพลาดนะคะ หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ